วันที่แม่ย่าลูกสะใภ้แม่ยายลูกเขยรวมตัวกันจะมีข่าวดี แฟนคลับติดตามกันอย่างล้นหลามเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่บินลัดฟ้าจัดงานแฟนมิทติ้งที่มะนิลาเป็นครั้งแรกสำหรับคู่รักสุดฮอตณเดชน์ คูกิมิยะและญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บานที่ก่อนหน้านี้เดินทางถึงฟิลิปปินส์โดยสวัสดิภาพงานนี้ทั้งคู่ไม่พลาดทยอยส่งภาพบรรยากาศความหวานก่อนหน้านี้นัดเจอกันกับแฟนสาวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จับมือตะลุยหิมะท่ามกลางบรรยากาศอันหนาวเหน็บโชว์ซีนหวานจูบแก้มกันด้วยล่าสุดทางแม่แก้วได้โพสต์ภาพสองครอบครัวสุดอบอุ่นลงบนอินสตาแกรม @kaew_jung ที่ได้พากันไปทานอาหารด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาของสองครอบครัวพร้อมกับข้อความชวนยิ้มว่าว่าที่แม่ย่าลูกสะใภ้แม่ยายลูกเขยเห็นด้วยไหมคะฮ่าฮ่า @อุรัสยา @คูกิมิยะ @ps purple ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิเห็นด้วยค่ะแม่เอาใจหนูไปเลยแคปชั่นแม่แก้วชนะเห็นด้วยมานานแล้วจ้าแม่แม่ขออนุญาตกรี๊ดค่ะคุณแม่รอนานเกินไปแล้วค่ะแม่แก้วขอมาเป็นลูกสะใภ้ได้แล้วค่ะไม่มีข้อโต้แย้งค่ะเป็นต้น